วิธีการดูไซส์ก่อนที่จะซื้อเสื้อผ้าออนไลน์ในคลิปนี้ค่ะ อันก็จะเอาตัวอย่างนะคะมาให้กับเพื่อนๆดู อย่างอันนี้ค่ะก็จะเป็นตารางชาร์ตที่มีแฟนเพจคนนึงนะคะเขาส่งเข้ามาถามอันใน inbox ค่ะ แล้วก็เขาเนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาเนี่ยค่ะจะซื้อไซส์ไหนนะคะ คือก่อนอื่นค่ะเดี๋ยวอันน่ะจะพามาดูตารางชาร์ตอันนี้ก่อนนะคะว่าตารางชาร์ตอันนี้ค่ะเขาเนี่ยแจ้งอะไรเรามาบ้าง แล้วเราเนี่ยค่ะควรจะวัดที่ตัวเรานะคะ ตรงส่วนไหนบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ในส่วนของช่องแรกนะคะ ช่องเนี้ยก็คือจะเป็นช่องของไซส์ไซส์เสื้อนะคะ เป็น M L X L นะคะ อันนี้คือจะเป็นชื่อไซส์ ช่องนี้ค่ะก็คือจะเป็นช่องของความกว้างบ่านะคะ ความกว้างบ่าก็คือเป็นตรงนี้ค่ะ ที่เรานะคะจะต้องวัดตัวเรานะ แล้วก็อันนี้ค่ะเป็นอกนะคะ อกก็คือจะเป็นการวัดผ่านกลางหัวนมนะคะ ตรงจุดนี้ อันนี้คือความยาวเสื้อนะคะ ความยาวเสื้อก็คือจะเป็นตั้งแต่เขาจะวัดจากช่วงบ่าตรงนี้ค่ะ ลงมานะคะ จนถึงชายเสื้อค่ะ อันนี้คือความยาวของเสื้อนะ แล้วก็ความยาวแขนค่ะ ก็คือจะเป็นตั้งแต่เนี่ยค่ะ ตรงบ่านะคะ ลงมาค่ะ จนถึงปลายตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็น เป็นตัวเลขนะคะ ที่เขาแจ้งเรามา พอเราค่ะเห็นตัวเลขแบบนี้ ถ้าเกิดว่าให้สังเกตจากช่วงช่องของอกก่อนนะคะ ถ้าเป็นในช่องของอกแบบนี้ ถ้าหากว่าเป็นตัวเลขแบบเยอะๆแบบนี้นะคะ อย่างเช่น หน้าอก เก้าสิบสี่ หน้าอก เก้าสิบแปด หน้าอก หนึ่งร้อยสอง คือเป็นตัวเลขแบบหลักร้อยแบบนี้ค่ะ ให้สันนิษฐานนะคะว่าเป็นตัวเลขของเซนติเมตรนะคะ คือไซส์นะคะ เขาจะมีทั้งส่วนที่เป็นนิ้วแล้วก็เป็นเซนติเมตร ถ้าเป็นนิ้วอะค่ะ มันก็จะเป็นอกแบบ เอ่อ สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบหก ห้าสิบ แบบนี้นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ค่ะ คือจะเป็นตัวเลขของนิ้ว แต่ถ้าเป็นตัวเลขหลักร้อยแบบนี้ค่ะ ขึ้นไปนะคะ ให้ดูเลยว่าเป็นตัวเลขของหลักเซนติเมตร ฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยให้เรามานะคะ เป็นตัวเลขที่เป็นหลักเซนติเมตร เราก็จำเป็นจะต้องวัดที่ตัวเราค่ะ เป็นเซนติเมตรนะคะ อย่างอันนี้เนี่ยแฟนเพจคนนี้ค่ะ เขาแจ้งอันมาว่าโดยปกติแล้วค่ะ เขาใส่นะคะ รอบอกเขาเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสี่ นิ้ว ฉะนั้นนะคะ เราเนี่ยก็จะต้องมาดูที่สายวัดนะคะว่า สี่สิบสี่ นิ้วนะคะ มันอยู่ที่ประมาณกี่เซนติเมตรนะคะ เพื่อนๆจำเป็นจะต้องมีสายวัดไว้นะ สี่สิบสี่ นิ้วค่ะ ก็คือจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง เซนติเมตรนะคะ หนึ่งร้อยสิบสอง เซนนะ นี่ค่ะ ก็คือจะเป็นไซส์นี้ เป็นไซส์ สาม เอ็กซ์ แอล นะคะ ก็คือจะเป็นรอบอกเนี่ย สี่สิบสี่ นิ้ว ถ้าเป็นเซนติเมตรก็คือจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง เซนติเมตรนะคะ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราค่ะจะสั่งนะคะ เราก็ควรที่จะสั่งเป็นไซส์ สาม เอ็กซ์ แอล ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์อันนี้ที่เราจะต้องเอ่อเลือกซื้อมาเนาะ แล้วก็ต่อมาค่ะ พอเราเนี่ยค่ะ หมายตาไว้แล้วว่าเราเนี่ยจะต้องสั่งไซส์ สาม เอ็กซ์ แอล ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาวัดส่วนประกอบของเราก่อนนะคะ ก็ให้เราเนี่ยวัดที่บ่าเราก่อนว่าความกว้างของบ่าเราเนี่ยค่ะอยู่ที่ เท่าไหร่นะคะ อย่างอันนี้เขาบอกว่า ความกว้างของบ่านะคะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดห้า ใช่ไหมคะ เรามาดูที่สายวัดค่ะ สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตร เดี๋ยวมาดูที่สายวัดก่อนนะ สี่สิบเจ็ดจุดห้า เซน ก็คือ ความกว้างบ่านะคะอยู่ที่ สิบแปด นิ้ว ตรงนี้เนาะ ถ้าเกิดวัดเป็นนิ้วนะคะ ความกว้างบ่าตรงนี้อยู่ที่ สิบ สิบแปดจุดห้า คือเราอ่ะจะชินกับการวัดหน่วยอ่ะเป็น เป็นนิ้วมากกว่านะคะ เดี๋ยวอันจะ เขียนไว้ให้ก่อน เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีก่อนนะคะ ความกว้างบ่านะคะอยู่ที่ สิบแปด สิบแปด นิ้ว อ่ะ เดี๋ยวอยู่ข้างบนดีกว่าเนาะ อ่ะ อยู่ตรงนี้ก็ได้ค่ะ คือต้องบอกก่อนเพื่อนๆ โดยปกติอะค่ะ อันน่ะใช้โปรแกรม Illust นะคะ ในการ ในการที่ทำคลิปให้กับเพื่อนๆดูอะ แต่ด้วยความที่ช่วงเนี้ย คืออันน่ะแคป capture ที่เป็นหน้าจอการอัดวิดีโอแบบนี้ค่ะ อันน่ะอัดในนั้นไม่ได้ อันก็เลยมาอัดในโปรแกรม Photoshop นะคะ มันก็เลยแบบจะ จะเป็นการที่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ค่อยดูตามกันไปเนาะ อันนี้คือบ่านะคะ บ่า บ่าก็คือ สิบแปด นิ้ว ให้เราอะวัด วัดที่ตัวเราว่า บ่า สิบแปด นิ้วเนี่ยค่ะ วัดจากส่วนนี้นะคะ วัดจากตัวเราเลย จากบ่าฝั่งซ้ายค่ะ โยงไปฝั่งขวาว่า สิบแปด นิ้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราใส่นะคะ มันไหลตกไหม ตรงนี้นะคะ ความกว้างเนี่ยไหลจะตกไหม เป็นการดูแบบคร่าวๆนะคะ เพื่อให้รู้ว่าถ้าเกิดเราเนี่ยสั่งไซส์นี้มาบ่าเนี่ยมันจะกว้างประมาณไหน รอบอกเนี่ยก็คือผ่านไปเนาะ ก็คือเราจะเลือกอที่เป็นไซส์เราคือ สี่สิบสี่ นิ้ว คือเป็นไซส์ รอบอกที่เป็นเซนติเมตรคือ หนึ่งร้อยสิบสอง เซนติเมตร ความยาวค่ะก็คืออยู่ที่ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสาม เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มาวัดที่ตัวเราดูค่ะว่าใช้สายวัดโยงดูนะ เราจะได้รู้ค่ะว่า เจ็ดสิบสาม เซนเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหน ถ้าเกิดว่าเป็น ตีตัวเลขนะคะ เป็นเซนติเมตร เจ็ดสิบสาม ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า นิ้วค่ะ ยี่สิบเก้า นิ้วนะคะ มันก็จะยาวมาประมาณนี้ คือ ผู้ชายกับผู้หญิงอะไซส์มันจะต่างกันเนาะ โดยปกติอะค่ะ ถ้าเป็นเสื้อผ้าของผู้หญิงนะ ความยาวค่ะจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ นิ้ว ยี่สิบ นิ้วนะคะ ก็จะอยู่ที่ช่วงสะโพกบนค่ะ จะอยู่ประมาณเท่านี้ แต่ของผู้ชายเนี่ยด้วยความที่ช่วงตัวเนี่ยคือจะเป็น เอ่อ จะใหญ่กว่าผู้หญิงอะนะคะ เพื่อนๆก็ลองวัดที่ตัวเองดูว่า ถ้าเกิดเราเนี่ย เอ่อ ความยาวเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเก้า นิ้วเนี่ยมันประมาณไหน เราจะได้ดูแบบคร่าวๆเอาไว้นะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะความยาวแขน ความยาวแขนนะคะ ก็วัดจากในส่วนที่เป็นหัวไหล่ค่ะ หัวไหล่นะคะ เดี๋ยวอันขอเปลี่ยนสีหน่อย โปรแกรม Photoshop แล้วพอมาเขียนแบบนี้มันไม่ค่อยถนัดนะคะ มาวาดแบบนี้มันไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นโปรแกรมสำหรับการแต่งภาพอะค่ะ ความกว้างบ่า ความยาวนะคะ จะอยู่ จะอยู่ เราจะวัดจากบ่านะคะ ลงมาจนถึงปลายแขนเสื้อตรงนี้ค่ะ วัดดูนะคะ วัดที่ตัวเราโดยที่ดูจากไซส์อันนี้ก่อนว่าไซส์เขาเนี่ยเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือจะอยู่ที่ หกสิบห้าจุดห้า เซนติเมตรนะคะ หกสิบห้าจุดห้า ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบหก นิ้ว ยี่สิบหก นิ้วนะคะ วัดจากที่ตัวเองนะคะ ว่าโยงจากบ่าเนี่ยลงมา ดูนะคะว่า หกสิบห้าจุดห้า นะคะ มันยาวอยู่ที่ประมาณเท่าไหน ถ้าเป็นเสื้อผ้าของผู้หญิงนะคะ ความยาวแขนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เอ่อ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นิ้วประมาณนี้นะคะ จากบ่าเนี่ยลงมาจนถึงแบบเนี่ยค่ะ ข้อแขนตรงเนี้ย จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ ยี่สิบสอง นิ้ว แต่ว่าอันนี้ก็อย่างที่บอกไปนะว่า เป็นเสื้อผ้าของผู้ชายไซส์เนี่ยมันก็จะใหญ่ขึ้น อันนี้ก็จะเป็นวิธีการดูแบบคร่าวๆนะคะ ก่อนที่เราเนี่ยจะซื้อเสื้อผ้านะคะ ก็แนะนำให้อ่านชาร์ตก่อนเป็น เป็นอันดับแรก อันนี้นะคะ อ่านชาร์ตไซส์ตัวนี้ก่อน ให้รู้ว่าเขาเนี่ยแจ้งอะไรเรามา แล้วก็จากนั้นค่ะ ให้มาวัด วัดที่ตัวเรานะคะ ว่ารอบอกเราเนี่ยเท่าไหร่ แล้วจากนั้นค่ะก็มาเทียบกับในตารางชาร์ตนะคะว่าเราเนี่ย จะเลือกไซส์ไหน พอเราได้ไซส์ที่เราต้องการแล้วใช่ไหมคะที่มันตรงกับตัวเรา แล้วจากนั้นค่ะเราก็ดูส่วนอื่นๆประกอบอย่างเช่น ความกว้างของบ่ามาวัดที่ตัวเองดูว่าเราใส่แล้วเนี่ยไหล่จะตกไหมหรือว่า ใส่แล้วเนี่ยไหล่จะพอดีหรือว่าจะแคบไปไหม ความยาวความยาวเสื้อก็ลองมาวัดที่ตัวเราดูว่า คือเป็นการวัดแบบ เพื่อให้รู้คร่าวๆอะค่ะ ความยาวก็ลองดูว่าเอ๊ะถ้าเกิดพอเราซื้อมาเนี่ยความยาวจะประมาณนี้นะเราจะได้แบบเห็นภาพโดยรวมๆก่อนนะคะแขนก็เหมือนกันค่ะแขนก็เหมือนกันนะคะก็ลองวัดที่ตัวเราดูตามไซส์ที่เขาให้มาค่ะ ก็คือเราจะวัดแค่ไซส์ที่เราเลือกไว้นะคะว่าเราเนี่ยเลือกไซส์ไหนแล้วเราค่ะก็วัดตามตารางอันนั้นอันนี้ก็จะเป็นวิธีการดูแบบ คือละเอียดนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆซื้อมาไม่ว่าจะเป็นเสื้อเป็นกางเกงหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่อันนี้ค่ะจะเป็นการดูที่ชัดเจนนะคะแล้วจากนั้นค่ะเราก็ตัดสินใจซื้อเนาะ